คืนนี้นะฮะเริ่มต้นที่เรื่องของคุณสองอย่างที่ป๋องเกริ่นไว้นะฮะปัจจุบันนี้คุณสองอายุนะฮะ26 ปี ประสบการณ์ที่บอกว่าเจอด้วยตัวเองฮะเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่เกาะเกาะหนึ่งก็แล้วกันในจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะฮะผ่านมาประมาณสัก6 เดือน เรื่องที่บอกว่าต้องออกกลางดึกฮะสวัสดีครับคุณสอง
สวัสดีค่ะ
นะฮะสองตอนนี้โทรจากไหนครับ
โทรอยู่ที่บ้านค่ะ
แถว
แถวนนทบุรีค่ะ
นนทบุรีนะแต่ว่าเหตุการณ์ที่ว่านี่เกิดขึ้นที่เกาะหนึ่งก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าไม่ต้องบอกว่าเป็นเกาะไหนยังไงนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ฮะคราวนี้เหตุการณ์ทั้งหมดที่ว่าเนี่ยสองเจอคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วย
ก็คือสองเจอกับเพื่อนหนึ่งคนแล้วก็แฟนค่ะ
อืม ครับไปเที่ยวกัน
ก็คือทั้งหมด3คน
ไปเที่ยวหรือไปทำงานครับ
ค่ะ คือไปเที่ยวค่ะกับทางที่ทำงานไปทั้งหมด 13คนค่ะ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่
นะไปแล้วไปเจออะไรเข้าครับ
ค่ะก็คือว่าเริ่มแรกก่อนเลยก็คือว่าไปเที่ยวกันนะคะเหมือนกับว่าเป็นในส่วนของการ ไปเที่ยว meeting ของทางทีมที่ทำงานก็จะพาแต่ละคนก็จะพาแฟนไปด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็จะพาก็ไปกันเสร็จแล้วก็คือเขาก็จะให้สองอะค่ะเหมือนกับว่าหาที่พักเราไม่ได้จองก่อนนะคะคือเราเหมือนกับว่าฉุกละหุกไปด้วย
อืม ครับ
ค่ะเราก็ไปจองเสร็จแล้วสองก็ไปเจอเหมือนกับว่า เป็นบ้านแฝด
อืม
ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วสองก็เลยถามเขาว่าอันนี้นอนได้กี่คนเขาก็เลยบอกว่านอนได้สูงสุดคือ10คน
ครับ อืม โอ้ครับ
แล้วสองมา13คน
อืม
สองก็เลยต้องบอกว่าขอหาห้องเพิ่มอีกหนึ่งห้องแต่ไม่อยากให้ไกลกว่ากับตรงนี้มากนัก
อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะสอบถามให้ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่า
ครับ อ่า
เสร็จแล้วเขาก็ไปถามเสร็จแล้วเขาเลยบอกว่ามีการ เหมือนกับว่ามีห้องห้องนึง
ครับ
เปิดให้บริการแต่ว่าเหมือนยังไม่เคยเปิดมาก่อนเหมือนเพิ่งทำใหม่อะค่ะ
อืมอืม
ทำเสร็จใหม่
ครับ
เขาก็ให้สองไปเข้าไปดูสองก็เข้าไปดูโอเคค่ะห้องโอเค ห้องสวยค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่าก็คือเป็นห้องปกติมีทีวีเตียงนอนตู้เย็นห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะปกติ
อืม ครับ อืมอืม
แต่ว่าก็คือจะไม่มีวิวด้านหลังเป็นทะเลอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะคะ
อืม ครับอืม
ก็คือเป็นห้องห้องหนึ่งแล้วก็ข้างๆห้องก็จะมีอีกประมาณ 2-3 ห้องแต่ว่าเขาก็บอกว่ามีเหมือนผู้พักหมดแล้ว
ครับ อืมอืมอืม
ค่ะแล้วคือตอนที่สองไปดูคือที่เพื่อนๆให้สองไปดูเพราะว่าเหมือนสองจะเหมือนกับว่าเป็นคนมีเซนส์ประมาณ
อืมอืม
เรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะสองก็เลยไปดูแล้วตอนที่ไปดูอะค่ะเขาเปิดประตูให้ดูคือเราไม่เห็นหน้าประตู
อืม
ค่ะจนเหมือนกับว่าสอง พา ทางเพื่อนๆมาพักแล้วก็มาแยกห้องว่าก็มีแฟนสองแล้วก็มีสองแล้วก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่นอนด้วยกัน
อืม
ก็ทั้งหมด3คน
ครับ
ค่ะปรากฏว่าเดินเข้ามาที่ห้องนี้
อืม
ปุ๊บแฟนสองก็เลยทักบอกว่าอ้าวทำไมสองถึงเลือกห้อง13ล่ะ
อืมอืมอืม
สองเลยบอกว่าสองไม่เห็นจริงๆตอนที่สองเดินเข้ามาสองไม่เห็นเป็นเลขห้อง 13แฟนก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
ครับ
lucky number คงไม่มีอะไร
อืมอืม
เขาก็เลยถามสองอีกว่ามีอะไรหรือเปล่า
ครับ
ถ้าปกติมีสองจะน่าจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆสองว่ามันไม่มีนะ
อืม ครับ
ก็เลยแบบว่าไม่อะไร ก็ไปทำกิจกรรมกันก็จะมีแบบว่ากิน เหล้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แฟนก็เมามากค่ะพี่ป๋อง
ครับ
เสร็จแล้วก็ มีเพื่อนมาอาบน้ำ
อืม
เหมือนกับว่าไปเล่นน้ำกันแล้วคือห้องน้ำสองห้องก็คือไม่พอที่บ้านแฝดก็เลยมาอาบห้องหนูเขาก็บอกว่าเหมือนห้องมันอับๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
ครับ อืม อืม ครับ อับอับเหม็นเหม็น
ใช่ใช่ค่ะเหมือนแบบห้องอับๆแต่คือลักษณะห้องคือห้องใหม่
อืม อืม ครับ
เขาก็บอกว่าแต่ห้องอับๆนะหนูก็เลยบอกว่า แต่ความรู้สึกเหมือนมันไม่มีอะไร
อืม
ก็เลยจบไปสักพักหนึ่งสักประมาณ
ครับ
2 ทุ่มแฟนเข้ามาเข้าห้องน้ำ
อืม
ค่ะเสร็จแล้วแฟนก็เลยเหมือนกับว่าเห็นห้องข้างๆก็คือ
ครับ
จะมีห้อง ห้องสองอะค่ะเลขที่13 ก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนจะเป็นห้องเก็บของ
อืม ครับ
มืดๆเลยค่ะ แล้วก็ทางขวาก็จะมีอีก2ห้อง
อืม
แฟนบอกว่าเห็นคนออกมาจากห้องข้างๆค่ะแต่ว่าแฟนบอกว่าเหมือนตอนนั้นมึนแล้วเมาแล้วไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้สนใจอะไร
อืม ครับ ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าเป็นคนอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเขาก็เดินมาจนแบบว่านั่งกินกันจนประมาณตี
อืม
1ค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือแต่ว่าตอนที่นั่งกินต้องบอกเลยว่าไปนั่งกินที่บ้านแฝดเราไม่ได้นั่งกินตรงห้องเรา
อ๋อ ครับ
แล้วก็คือเหมือนกับว่าตรงห้องเราต้องเดินเข้ามาในซอยเหมือนแบบซอยเลี้ยวไปเลี้ยวมาค่ะพี่ป๋องไม่ใช่ว่าเดินออกจาก
อืม ครับ
สองหลังแล้วก็มาถึงเลย
อืม
ค่ะแล้วแฟนก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วขอไปนอน ค่ะ
อืม
แฟนก็เข้ามาก่อน
อืม
แฟนก็เข้ามาก่อนหนูก็ยังนั่งคุยกับเพื่อนที่ว่าจะนอนด้วยกันนะคะก็ยังคุยกับเพื่อนอยู่เสร็จแล้วก็เลยบอกว่าตี
ครับ อืม
2แล้วเดี๋ยวไปนอนก่อน
ครับ
เพื่อนก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขอนั่งกินแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวตามไป
อืม
ค่ะจนสองเดินเข้ามาในห้องอะค่ะ
ครับ
มันมีความรู้สึกแปลกๆขึ้นมาทันทีเลยค่ะพี่ป๋อง
มันไงมันวูบขึ้นมาเลย
ใช่มันมีความรู้สึกแบบว่าวิมันแปลกเลยแบบว่ามันไม่ใช่แบบเหมือนตอนที่เราเข้ามาตอน
อืม อืม
2 ทุ่ม
ครับ
ค่ะคือเหมือนตอนที่ตอนเรามาอาบน้ำคือมันไม่ใช่แบบนั้น
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็คือสองเปิดทีวีทีวีก็ซ่า
ครับ
สองก็บอกสองก็ไปเรียกแฟนบอกว่าทำไมทีวีพังหรอเป็นอะไร
อืมอืม ครับ
แฟนก็ไม่ตอบแฟนบอกเออช่างมันเถอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
สองก็เลยบอกว่าแต่ว่าห้องนั้นน่ะห้องของเพื่อนสองอะค่ะดูได้
อืม
แต่ทำไมห้องนี้ดูไม่ได้
ครับ
สองก็ นั่งทำทีวีสักพักใหญ่อะค่ะพี่ป๋อง
อืม
เสร็จแล้วสองก็ได้ยินเสียงเหมือนเปิดน้ำในห้องน้ำอะค่ะเหมือนเป็นห้องน้ำฝักบัว
ครับ อืม ครับ
ค่ะตอนนั้นก็ประมาณตี 2กว่าๆแล้ว
อืม
สองก็เลยแบบว่าเดินไปดู
อืม
ค่ะเสร็จแล้วน้ำก็เปิดอยู่
ครับ
สองก็ตัดสินใจปิดน้ำ
อืม
ค่ะแล้วสองก็เดินออกมา
อืม
สองก็คงคิดเหมือนกับว่าเอ๊ะตอนเราเข้ามาแฟนเราอาจจะเมาแล้วไปเปิดแต่ว่าเราไม่ได้สังเกต
มีสิทธิ์มีสิทธิ์อืม
ค่ะใช่สองก็เลยแบบอ่ะเราเดินออกมาแล้วเราก็เข้ามาดูทีวีคือสองจะเปิดทีวีให้ได้เพราะสองแบบว่ามันรู้สึกแบบกลัวค่ะพี่ป๋องตอนนั้น
อืม ครับ
สองก็จะเปิดทีวีให้ได้มันเป็นอะไรไม่รู้มันซ่า
อ่า
มันเป็นเหมือนกับว่าเราไม่มีสัญญาณนะคะซ่าอย่างเดียวเลยไม่ขึ้นจออะไรเลย
ครับ ครับ
ค่ะสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนเปิดก๊อกที่ก๊อกน้ำอะค่ะอ่างล้างหน้า
อืม ครับ
สองก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วค่ะพี่ป๋อง
อืม
สองตกใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็คือเหมือนกั้นใจอะค่ะเดินไปปิดก๊อกน้ำ
ครับ
แล้วก็เดินออกมาระหว่างที่เดินออกมาค่ะเดินหันหลังคือพ้นประตูแล้วค่ะประตูปิดปึ้งเลยค่ะพี่ป๋อง
ปิดเองประตูนะ
ใช่ค่ะประตูห้องน้ำปิดปึ้งเลยค่ะ
อืม อืม
สองก็เลยตกใจอะค่ะตกใจมากหันไปล็อกประตูเลยค่ะ
อืม ล็อก
มันเป็น
ล็อกล็อกจากข้างในเหรอ
มันเป็นค่ะ
อืมใช่ไหม
ค่ะ ขา
อ๋อคือมันล็อกจากข้างในเหรอฮะ
ไม่ค่ะคือสองเป็นคนล็อกเอง
อ๋อโอเคอืม
ค่ะคือเป็นไม่ใช่ลูกบิดนะคะพี่ป๋องจะเป็นเหมือนที่จับแล้วดึงเข้ามาแล้วก็จะเป็นกรล็อกข้างนอก
ครับ อ่าฮะ ครับอืมอืม
ค่ะสองก็ดึงแล้วก็ล็อกเลย
ครับ
คือสองตอนนั้นสองกลัวแล้วสองไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในห้องน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะสองก็เลยเข้ามานั่งที่เตียงแล้วสองก็มานั่งคิดแบบว่า สองเริ่มกลัวแล้ว
อืม
สองก็เลยไหว้พระ
ครับ
ค่ะไหว้พระแล้วก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามปกติ ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วสองก็เลยกำลังจะ ปิดไฟนอน
ครับ
หลังจากนั้น ก็เสียงตู้เย็นนะคะปกติมันจะดังอยู่แล้วอันนี้แบบดังแบบครึ่งเหมือนมีคนมาผลักติดกับกำแพงอะค่ะพี่ป๋อง
อืม ครับ เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
สองจนสองสะดุ้งตกใจอะค่ะพี่
อ๋อ ครับ
หลังจากนั้นคือสองก็แบบถามแฟนว่านอนหลับไหม
อืม
แฟนก็ไม่หือไม่อือแล้วอะค่ะพี่ป๋อง
ครับ
เสร็จแล้วสองก็เลยถามว่าใส่พระหรือเปล่าเขาบอกว่าใส่ใส่ใส่เขาก็หลับไปเลย
อืม ครับ
สองก็นอนเหมือนว่าณตอนนั้นคือเหมือนหนูอยู่คนเดียวค่ะพี่ป๋อง
อืมอืม
ค่ะหลังจากนั้นก็คือได้ยินเสียงเปิดน้ำเหมือนคนอาบน้ำเหมือนคนล้างมือ
ครับ <laughs> เออเออเออ
แล้วเหมือนแบบว่านาฬิกาข้อมืออะค่ะ
อืม
เก้งเก้งเก้งอยู่ตรงขอบอ่างล้างมือ
อืมเหมือนมันมีเหมือนมีคนเขาเรียกว่ามีคนใช้ห้องน้ำอยู่แล้วคนคนนั้นเนี่ย่ใส่นาฬิกาข้อมือมันก็ไปกระทบกับอ่างถูกไหม
อยู่ตลอด ใช ใช่ค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะกระทบกับอ่าง สองฟังอยู่ใหญ่จนสองบอกว่า สองไม่รู้ว่าคุณคือใครคุณต้องการอะไร
อืมอืมอืม
แต่หนูไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณแต่ว่าเดี๋ยวหนูกลับไปเดี๋ยวหนูจะไปทำบุญให้
ครับ อืม
เขาก็หายไปพักหนึ่งค่ะพี่ป๋องประมาณ 15 นาที
ครับ อ่า
ตอนนี้ ใหญ่เลยเหมือนแบบว่าเขาออกจากห้องน้ำไม่ได้
เหรอ
เขาเคาะกึ้ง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 แล้วแบบทำเหมือนลูกบิดอะค่ะพี่ป๋อง
เฮ้ย เหมือนที่เราเห็นในหนังอะนะ
แต่ห้องน้ำไม่มีลูกบิดค่ะ
เหรอ
ใช่เหมือนกึ้ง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 เหมือนแบบแล้วแบบทุบอะค่ะพี่ป๋อง
เฮ้ย เออเออเออ
หนูแบบหนูอยู่ไม่ได้แล้วหนูก็คิดอะค่ะ
ครับ
หนูบอกว่าหนูทำอะไรไม่ถูกแล้วหนูก็ปลุกแฟนแฟนก็ไม่ปลุกแฟนไม่ตื่นเลยอะค่ะ
เออปลุกแฟนดิ พยายามปลุกไม่ตื่นเหรอ
ไม่ตื่นค่ะยังไงก็ไม่ตื่นเหมือนเขาเมามากค่ะพี่ป๋อง
เฮ้ยเออเออเออ ครับครับอืม
ค่ะหลังจากนั้นสองก็เลยแบบนั่งสวดมนต์
อืม
แล้วสองก็นอนแล้วก็เงียบไป
ครับ เงียบไปเอง
ค่ะสองก็เลยแบบข่
อืมครับ
มตาหลับ พอจะหลับอีกตอนนี้ก็เหมือนแบบทุบใหญ่เลยค่ะพี่ป๋อง
อืม
ก็ดังกึ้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 งเหมือนแบบเหมือนเขาออกไม่ได้อะค่ะพี่
ครับ
สองก็เลย ตัดสินใจเหมือนนอนหันหลังให้อะค่ะ
อ่า
ค่ะสองไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแต่ก็เหมือนก็รอพี่อีกคนนึงมาก็ไม่มาสักที
ครับ อื ม
เสร็จแล้วสองระหว่างสองนอนนะคะ
อืม
คือสองเว้นฝั่งข้างขวาค่ะคือฝั่งข้างขวาติดกับห้องน้ำค่ะสองเว้นไว้เยอะมาก
ครับ อ่า อ่า
ค่ะสองนอนติดแฟนติดเลยอะค่ะสองกลัวค่ะเสร็จแล้วเหมือนกับว่าเตียงอะค่ะมันเป็นเตียงสปริงอะค่ะพี่ป๋อง
ครับ อืม
มันยวบลงไปเลยค่ะพี่ป๋อง
มันยวบเหมือนมีคนมาอยู่บนเตียงด้วย
ใช่เหมือนมีคนมานอนข้างๆ
แล้วมันก็ยวบลงไป
ใช่มันยวบลงไปเลยค่ะพี่จนหนูอะต้องจะหงายไปทางขวาค่ะ
อืมอืม ครับ อืม
หนูเลยตัดสินใจเห็นก็เห็นแล้วโทรศัพท์หนูอยู่ทางขวา
ครับ อืม
ค่ะหนูหันไปฟึบไม่มีค่ะพี่ป๋อง
ครับ
หนูไม่เห็นหนูเลยตัดสินใจหนูอยู่ไม่ได้แล้วพี่ป๋องตอนนั้นเหมือนหนูจะช็อก
เออ เออเออ
เหมือนหนูแบบใจไม่ดีแล้วตอนนั้นก็คือได้ยินเสียงคนหายใจแบบ
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะพี่ป๋องหนูก็แบบว่าหนูไม่ไหวแล้วหนูเลยกดโทรศัพท์โทรออกหาเพื่อน
อืม ครับ อ่า
โทรหาเพื่อนโทรไม่ติดเลยค่ะพี่ป๋องเพื่อนสนิทเขาก็นับถือศาสนาอิสลาม
ครับ เออ ครับ
หนูสนิทกับเขาแต่ว่าหนูโทรหาเขาไม่ติดเลย
ตอนนั้นมีอารมณ์แบบเราอยากจะแบบเพ่นออกไปจากห้องเลยมั้ยคือเอาวะทิ้งแฟนให้นอนเนี่ยแล้วตอนนี้เราออกไปก่อนอะไรแบบเนี้ย
ส่ง มันไม่ได้ค่ะพี่หนูกลัวแบบว่าเขาโดนอำหรืออะไรประมาณนี้ค่ะหนูไม่กล้าทิ้งเขา
อืม อ่า ครับ อ่า
ค่ะหนูก็เลยหันไปหากระเป๋าตังค์
ครับ อืม
ซึ่งกระเป๋าตังค์หนูจะมีพวกตะกรุดพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะแต่คือคุณพ่อคงให้มาหนูก็
อ่าครับครับ อืม
ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่เพื่อนอีกคนนึงที่จะมานอนด้วย
ครับ เออ
หนูก็เลยหยิบโทรศัพท์โทรหาเพื่อนเพื่อนเขานั่งกันอยู่เยอะแยะค่ะโทรไม่ติดเลยสักคนจนหนูโทรโทรโทรแล้วหนูบอกว่าขอโทรให้ติดอะค่ะโทรประมาณ15
อืม ครับ อืม ครับ
นาทีค่ะพี่ป๋อง
อ่า
เพื่อนน้องรุ่นน้องอีกคนนึงเขาก็รับแล้วหนูเสียงสั่นแล้วอะค่ะ
ครับ
หนูบอกว่าน้อง มี หนูก็บอกว่ามีพี่
อ่า
พลอยอยู่ไหม
อ่า
น้องเขาก็เลยบอกว่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่าหนูก็บอกว่าขอคุยหน่อย
ครับ อื
แล้วหนูเสียงสั่นมากเขาบอกว่าเหมือนหนูทะเลาะกับแฟนหรือเปล่าอันนี้เขาก็ไม่รู้
ม ครับ อ่าอ่า
หนูก็เลยบอกพี่จะกลับหรือยังแต่ว่าหนูเสียงหนูแบบไม่อยากจะให้เขาตกใจอะค่ะพี่ป๋อง
อ่า ครับ
ค่ะหนูก็เลยบอกว่าพี่กลับหรือยังเขาก็เลยบอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าหนูบอกว่าพี่เอากระเป๋าสตางค์หนูมาด้วยนะคะ
อืม อืม ครับอืม
เขาก็เลยบอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าหนูบอกพี่อย่าลืมกระเป๋าสตางค์หนูนะคะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าได้ได้แล้วพี่จะมาเลยไหมเดี๋ยวหนูเปิดประตูรอ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปเลยแล้วกัน
ครับครับ
สักพักหนึ่งระหว่างที่หนูกำลังจะลุกไปอะค่ะ
อืม
พี่ป๋องแมวมันร้องงาวงาวงาวอยู่หน้าประตู
อืม
หนูก็ก้ำกึ่งว่าเราจะเปิดดีหรือไม่เปิดดี
ครับครับ
แล้วสักพักนึงมันร้องเหมือนมันหาใครอะค่ะพี่ป๋อง
อืมอืม
หนูก็เลยตัดสินใจเปิดออกไปก็ไม่มีแมวค่ะพี่ป๋องหนูไม่เห็น
ครับ อ
หนูก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ว่า
ื ม เออเออ
ณตอนนั้นที่ว่าหนูได้ยินเสียงคือมันอยู่หน้าห้องหนูเลย
ครับ
ค่ะแล้วหนูก็เปิดรอนานมากพี่ป๋องหนูก็หยิบโทรศัพท์ออกมาโทร
อืม ครับ
แล้วถามว่าพี่เขาออกมาหรือยังเขาบอกพี่เขาออกมานานแล้ว
เออ ครับแต่ยังไม่ถึง
ใช่แต่ไม่ถึงหนูก็บอืกว่าแล้วพี่เขาอยู่ตรงไหนหนูก็ไม่กล้าทิ้งแฟนพี่ป๋อง
อ ม อืม ครับ
ใจนึงหนูอยากจะไปมากแต่หนูก็ไม่กล้าทิ้งเขา
อืม อ่าเข้าใจอืมอืม
ค่ะเสร็จแล้วหนูก็เลยโทรโทรโทรย้ำๆแล้วพี่เขาก็เลยเหมือนเดินมาแล้วพี่เขาบอกว่าเมื่อกี้เดินมาแล้วแต่สองไม่ได้เปิดประตู
ครับครับ อืมอืม ครับ เอ้า
หนูบอกว่าพี่แล้วพี่ได้เคาะหรือเปล่าเขาบอกเคาะตั้งหลายรอบแล้ว
อืม เอ้าเหรอเอ้า
หนูบอกว่าพี่ยังไม่ได้เคาะนะหนูว่ารอพี่อยู่
อืม ครับ เออ
พี่เขาบอกว่าพี่เคาะแล้วนะสองแต่สองไม่เปิดแล้วจะให้พี่ยืนมืดๆหรอ
อืมอืม
หนูก็เลยบอกว่า โอ้พี่นอนเลยไหม
ครับ
แล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าทีวีเป็นไร
อืม
แล้วพี่เขาบอกสองทำไมมันแปลกๆอ่ะทำไมตอนแรกเรามาไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้เลย
อืม อืม
สองก็เลยบอกใช่ไหมพี่
ครับ
พี่เขาบอก แล้วถ้าที่นู่นอ่ะเขาให้นอนเกินได้ไหม
เออเออเพราะ
สองบอกว่าถ้านอนเกินเราจะต้องเสียเตียงเสริมนะพี่
ไม่แต่มันเกินแค่คนเดียวเองนะ
ค่ะเกิน 3 คนค่ะพี่ป๋องเพราะว่าเขาให้นอนแค่10
ถูกไหม อ๋อมันเกินสาม
คน
แต่ว่านี่มันมา13
ใช่มา 13
คือมัน ถ้าเกินสักหนึ่งเนี่ยพอได้แต่นี่คือเกินสามมันก็ดูน่าเกลียดไว้ง่าย
ใช่ถูกต้องค่ะพี่ป๋อง
เออเข้าใจเข้าใจอืม
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วพี่เขาก็เลยมานั่งซ่อมเหมือนหนูเป๊ะเลย
ครับ อืม
ยืนซ่อมทีวีนานมาก
ครับ
แล้วพี่เขาไหว้แล้วอะไรก็แล้วเขาบอกเป็นอะไรเนี่ยทำไมทีวีดูไม่ได้
อ๋ออ๋อ
ห้องเมื่อกี้พี่ยังนั่งดูอยู่เลย
ครับ
หนูบอกนั่นน่ะสิพี่เขาก็เลยบอกว่าช่างมันเถอะงั้นเรานอนกันเถอะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะ พอเสร็จเขาก็ว่ายนานมากพี่คนนี้ค่ะว่ายนานมาก
ครับ อืม
ก็กำลังพี่เขากำลังเอนตัว
ครับ
ลงนอนนะคะก็ได้ยินเสียงในห้องน้ำตึ้งตึ้งตึ้งหนูได้ยินดังมากค่ะพี่ป๋อง
อืมอืมอืมยังไงแบบปุ้งปังปุ้งปังอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แล้วพี่เขาก็เลยบอกแล้วพี่เขาก็จับแขนหนู
คือเสียงมันแบบปุ้งปังปุ้งปังเคาะเหมือนคนเคาะอยู่ในห้องน้ำปึ้งปังปึ้งปังอืม
ค่ะ ใช่เหมือนเขาออกไม่ได้ค่ะพี่ป๋อง
ครับ
ค่ะแล้วพี่เขาก็จับแขนหนูแบบแน่นเลยเพราะตอนที่นั่งกินเลี้ยงกันนะคะนั่งกินอะไรกัน
อืม ครับ อ๋อ
ก็คือเราก็คุยเรื่องนี้กันอยู่
ครับ
แล้วก็คือเหมือนกับว่าคุยเรื่องว่า เรามีเซนส์เหมือนกันนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่พอเสร็จปุ๊บเขามาในห้องเขาก็พูดเหมือนหนูเลย
อืม ครับ
ว่ามันรู้สึกแปลกๆแต่เขาไม่พูดอะไรเลยค่ะเขาบอกเพราะเหตุนี้ใช่ไหมที่สองให้พี่เอากระเป๋าสตางค์มา
ครับครับเออ
สองบอกค่ะพี่เขาบอกงั้นปิดไฟนอนเลย
เออ ครับ
ค่ะเขาก็ปิดไฟนอนล้มตัวลงนอนก็ได้ยินเสียงอย่างที่หนูแจ้งอะค่ะพี่
เออเออ เนาะ
เสียงปึ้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 ง
โอ้โห
แล้วหนูก็เลยหันไปมองหน้าเขา
เออ
เขาก็ลุกขึ้นมาแล้วเขาก็นั่งสวดต่อ
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วเขาก็ล้มตัวลงนอน
อืม
ค่ะสักพักหนึ่งทุกอย่างเงียบหมดเลยค่ะ
ครับ
แอร์เงียบ
อ้าว
แอร์เปิดอุณหภูมิ15องศาค่ะพี่ป๋อง
ครับ
แต่ร้อนมาก
อืมอืม โอ้โห
ค่ะ แล้วหนูก็นอนแล้วก็คือจับมือกับพี่คนนั้นนะคะ
อืม
แล้วพี่คนนั้นเขาก็เลยบอกว่าเรานอนผิดที่หรือเปล่า
อืมอืมอืม
แล้วอยู่ๆแฟนหนูก็ขึ้นมาว่า
ครับ
แล้วจะให้นอนทิศไหนล่ะ
เออ
แล้วหนูก็เลยบอกอ้าวไม่เมาเหรอ
อ้าวเออ
แล้วเขาก็หายไปเงียบไป
อ้าว
แล้วหนูก็เลยบอกว่าเอาพี่แล้วตกลงเราต้องนอนทิศไหนอะ
เออ
แล้วเราอยู่ในเกาะเราไม่รู้ว่าตะวันขึ้นตรงไหน
ก็ใช่อะสิอืมอืมอืม
ค่ะแล้วพี่เขาเลยบอกเอาเป็นว่าก็นอนตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วพี่เขาก็ขยับมาติดฝั่งหนูหมดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คือเหลือเวิ้งตรงนั้นไว้เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ เสร็จแล้วพักนึงอะค่ะพี่ป๋อง
อืม
ก็สักประมาณ 3:20เหมือนกำลังจะข่มตาหลับอะค่ะ
ครับ อ่ากำลังจะหลับแล้วอืม
ใช่กำลังจะหลับแล้วได้ยินเสียงเหมือนตุ๊บ
อืม
ดังมากค่ะพี่
อันนี้ดังในห้องน้ำหรือว่าดังในห้อง
เหมือน คนตกเตียงอะค่ะพี่ป๋อง
อ๋อเสียงเหมือนคนตกเตียงอืม
ใช่เสียงเหมือนคนตกเตียง
อืม
แล้วพี่ผู้หญิงอะค่ะที่นอนข้างหนูคือเขานอนข้างขวา
ครับ อ๋อ
เขาก็ลุกชะโงกแบบลุกชะโงกจ้องเพ่งไปที่หน้า
อ่า
ห้องน้ำ
ครับ
เพราะว่านอนเขาจะนอนตรงกับห้องน้ำเลย
อืม
เขาลุกเพ่งไปที่หน้าห้องน้ำแล้วเขาเหมือนเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่
ครับ
ค่ะ เขาตกใจอะค่ะพี่ป๋องแล้วเขาก็
อืม
หันกลับมาหาหนู
ครับ
แล้วเขาถามว่า สองเหมือนพี่ไหม หนูก็ตกใจอะค่ะหนูก็บอกว่าไม่อะค่ะพี่
อืม อืม ครับ
แล้วหนูก็บอกว่าหนูไม่กล้าเพ่งขนาดนั้น
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนเราอยู่ในห้อง ICU อะค่ะพี่ป๋อง
ครับครับ
ค่ะได้ยินเสียงเครื่องช่วยหายใจ
อืม
ได้ยินเสียงสัญญาณเหมือนกับว่าสายคลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหโอ้โห เออ เออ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 
เราได้ยินเสียง
ครับ
หนักมากคือเสียงถอดเสียงหายใจอะค่ะเสียงมัน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เหมือนคนขาดอากาศหายใจอะค่ะพี่ป๋อง
มันแล้วมันจะโอ้โหสถานการณ์มันดูหนักหน่วงมากเลยมันหลุดมันรอดมันคลี่คลายยังไงอะครับ
แล้ว ค่ะก็คือว่าหลังจากนั้น
อืม
พอพี่เขาเหมือนกับว่าเตียงยวบไปฝั่งเขา
ครับอ๋อ
เขาเลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่เห็นนะคะพี่ป๋องแต่เขาได้ยินเสียงที่ข้างหูเขาเลยแต่หนูว่าได้ยินเสียงแต่ว่าเขาได้ยินข้างหูเขาเลย
อ๋อ ครับ อืม
เขาลุกแล้วเขาก็ถามว่าเอายังไง
อืม
จะนอนนี่ไหมหนูบอกว่าพี่ไปไหม แล้วหนูก็ปลุกแฟนบอกว่าไปไหมแฟนบอกว่าเป็นอะไรกัน
ไปเถอะ อืมอืม ครับ
นอนนี่ก็ได้
อ๋อ
พี่เขาก็เลยบอกว่าถ้านอนนี่ก็นอนด้วยกัน3 คนเพราะว่าแฟนหนูขับรถ
ครับ อืม
เกรงใจ ค่ะ
อืม
หนูก็เลยบอกแฟนว่าไปเถอะเราบอกว่าให้ไป
เออเออไปดีกว่าอืม
แฟนบอกงั้นไปก็ไป
ครับ
มีอะไรกันหรอแฟนก็ทำหน้างง
อืมอืม
หนูไม่รู้ค่ะพี่ป๋องหนูคว้าโทรศัพท์คว้า
ครับ
สร้อยคว้าอะไรคว้าได้คว้าหมดเลยค่ะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็เอาใส่ผ้าห่มหอบ
หอ
กำลังจะหอบกันออกมา
เออเออเออ
แล้วแบบว่ากางเกงเป็นกางเกงยีนนะคะของแฟน
ครับ อืมอืม
อยู่ๆที่แขวนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำอะค่ะ
ครับ
ก็ร่วงลงมาเหรียญเงินนะคะเหรียญบาทเหรียญห้า
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ร่วงกราวเต็มหน้าห้องน้ำเลยค่ะพี่ป๋อง
ครับ
หนูก็บอกว่าพี่ไม่ต้องเก็บหรอก
เออ
เราไปเลยเราไม่ต้องเก็บพี่
ไปเหอะเออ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 
ใช่แล้วหนูก็แล้วระหว่างทุกครั้งที่ว่าที่เวลาพี่ป๋องไปเที่ยว
อืม
แล้วดึงเขาเรียกว่าดึง
อ่า
ที่ว่าดึงตอนออกจากห้องอะค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าเป็นคีย์การ์ด
ใช่ใช่ดึงคีย์การ์ดปกติดึงคีย์การ์ดแล้วต้องพักหนึ่งไฟถึงดับใช่ไหมคะพี่ป๋อง
ใช่ไหมมันจะเป็นการ์ดอืม ครับ ถูกต้อง
อันนี้ดึงคีย์การ์ดปุ๊บไฟดับพรึบเลยค่ะ
พึบเลยอืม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 
ยังไม่ทันปิดประตูห้องเลยค่ะพี่ป๋องหนูกดล็อกประตูยังไม่ทันดึงลมพัดตั้งปิดเลยค่ะ
ครับเออ เออ เหรอ เฮ้ยเหมือนเขาไม่อยากให้
พี่ป๋องเชื่อป้าพี่คนนึงอะไม่ใส่รองเท้าเลยค่ะ
เออ ครับ
หยิบอะไรได้หอบวิ่งไปแบบ
เออเออเออ
หอบแล้วแบบหน้าตาตื่นนะคะพี่
ครับครับอ่าฮะมัน
เราก็คือวิ่งไปขอนอนกับเพื่อนเพื่อนบอกเป็นอะไรเป็นอะไร
อืม ครับ
หนูก็ยังแบบไม่ได้เล่าอะไรหนูบอกว่ามันไม่ดีแน่
เออเออเออ
แล้วหนูก็เลยไปอัดกันอยู่ในห้องนั้น
ครับ
เช้ามาคือแบบหนูทนไม่ไหวอะค่ะพี่ป๋อง
อืม
แล้วเขามาถามคือเขามาแจกอาหารเช้าอะค่ะ
อืมอืมครับ
เขาบอกว่าอ้าวทำไมไม่ได้นอนห้องนั้นหรอ
อืม
แล้วก็เหมือนแบบเชิงว่าประมาณจะคิดค่าเตียงเสริมอะค่ะ
ครับครับ
หนูก็เลยบอกว่าพี่หนูขอถามหน่อยเถอะ
เออ
หนูไม่รู้นะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไร
ครับ
แต่ว่าหนูนอนไม่ได้
อืม
หนูไม่ขอเอาเงินคืนค่ะพี่
ครับ
หนูขอให้เอาเงินนั้นนะคะไปทำบุญให้เขา
แล้วเขาบอกมา
บอกค่ะพี่ป๋องเขาบอกว่ามัน
เขาบอกว่าไง
ไม่ใช่ห้องของพี่หรอกนะ
อ้าว
หนูก็บอกว่าค่ะพี่แต่หนูอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีลุงคนนึง
อืม ครับ อ่า
เขา ตรงที่หนูนอนอะเป็นบ้านไม้หลังเก่าๆ
ครับ อืม
เราไม่รู้ว่าเขาได้มรดกมาหรือว่าอะไร
อืม
แต่เขารื้อบ้านไม้ทั้งหลังเลยค่ะพี่ป๋อง
ครับ
ลุงคนนั้นนะคะรื้อบ้านไม้ทั้งหลัง
อ่า
แล้วก็สร้างเป็นห้องห้องอยู่ที่4 ห้อง
อ๋อ
เป็นเลข 13 14 15 16 แล้วห้องที่แฟนหนูบอกว่ามีคนเดินออกมา
อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็คือเป็นห้องเก่าเขา
อืม
แล้วตอนนี้ก็คือเป็นห้องเก็บของไม่มีใครอยู่
เหรอฮะ อ๋อตรงนั้นคือแต่ก่อนมันคือเป็นสร้างบ้านมาก่อนแล้วก็ทำมาเป็นห้องพัก
ใช่ แล้ว ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอืม
เป็นห้องพัก
อ่าฮะ ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็หนูก็ถามเขาว่าแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
ลุงคนนั้นอ่ะเขาไม่ได้ ไหว้ก่อนที่ว่าจะรื้อ
อืมอืม
แล้วแกเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆแกก็เข้าห้อง
ครับ
ICU ค่ะ
เหรอ
ค่ะเขาก็พูดนะคะว่าเข้าห้อง
เออเออ
ICU
ครับ
แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
เอา
แล้วเขาก็ตายไปเลย
เอาคือเหตุการณ์ลักษณะมันก็เหมือนกับสิ่งที่เราเจอมาเมื่อคืนเลยดิ
ใช่ถูกต้องค่ะพี่ป๋องหนูพูดหนูยังขนลุกเลยค่ะตอนหนูไปถาม
เออ เสียงหายใจฟุดฟาดฟุดฟาดอืม
แล้วหนูไม่ได้เล่าเหตุการณ์อะไรเลยหนูแค่บอกว่าหนูนอนไม่ได้
อืม ครับ
ค่ะ
เฮ้ยพี่ว่านะ
แล้วเขาก็เล่าให้ฟัง
เออ
ค่ะ
อือฮึเล่าให้ฟังว่า
ใช่แล้วค่ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่าแล้วเนี่ยพ่อเขาเพิ่งเสียไปไม่ถึงอาทิตย์เอง
ครับ อืม
แล้วก็ยังไม่มีการทำบุญไม่มีอะไรเลย
ครับ เหรอโอ้
ใช่แล้วหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่ได้อะไรนะคะพี่หนูไม่ขอเอาเงินคืน
อืม ครับ
พี่เอาเงินนั้นนะคะไปทำบุญให้ลุงเขาเถอะค่ะ
ไปทำบุญ อืมพี่ว่านะนี่น้องสองในความรู้สึกพี่เลยแต่ที่ฟังนะเหมือนเขาไม่อยากให้เราอยู่ แต่ความรู้สึกพี่นะ
ใช่ค่ะพี่
คือเหมือนไม่อยากให้เราอยู่ก็ถึงทำเหตุการณ์นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาเพื่อให้เราเอาทนได้ทนไปนะอยู่ได้อยู่ไปแต่เชื่อว่าเราอยู่ไม่ได้และสุดท้ายเราก็อยู่ไม่ได้จริงๆนะเราต้องเพ่นออกมานะ
อยู่ไม่ได้จริงค่ะ
เออ เหรอฮะเอาเหตุการณ์นี้ไปเล่าให้เพื่อนในก๊วน13 14คนที่มาด้วยกันฟังเขาว่ายังไงบ้างครับ
เพื่อนไม่กล้าไปเก็บของกับหนูเลยค่ะพี่ป๋อง
จริงเหรอ เออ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 
แล้วยิ่งมีอีกคนนึงเขาบอกว่าเขาไม่เดินไปเลยเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเป็นคนเห็นนะคะ
ครับ อืม อ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนเห็นเรายิ่งหนูมาพูดอย่างนี้เขาบอกว่าเขาไม่เดินไป
ืม ครับ เออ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 
เขากลัวเห็น แล้วตอนไปเก็บของไปประมาณ 7 คนนะคะพี่
อืม ครับ
<laughs> ไป7 คนไม่ขออาบน้ำไม่ขออะไรเลยเก็บของอย่างเดียว
เออเออ ครับ เออเก็บเสร็จออกมาเลยโอ้พี่ว่า
ใช่เก็บเสร็จออกมาเลยเพื่อนเพื่อนยังเดินดูว่า
อืม
ห้องเป็นห้องใหม่เลยค่ะพี่บอก
ครับครับ
แต่เหมือนกับว่าเป็นห้องที่ว่าแต่งเติมออกไป
อื
เป็นเหมือนห้อง
ม ครับ
ธรรมดาแล้วก็แต่งเติมให้มันกว้างออกไป
เออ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 
แล้วก็ทาสีใหม่อะไรใหม่หมดเลย
ครับ พี่ว่าดวงอยากจะบอกสองเลยนะนี่พี่ว่าเป็นดวงนะคือเหมือนกับกลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ยมาแล้วก็ห้องนี้เต็มเรามาเกินต้องมานอนห้องนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างพี่ว่ามันมีการผูกมันมีการเชื่อมโยงกันอะว่าน้องสามคนเนี้ยนะมีพี่เขามีเรามีแฟนอะไรแบบเนี้ยจะต้องถูกแยกออกมานอนที่นี่ห้องนี้ต้องเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆเหล่านี้พี่ว่านะมันอาจจะเป็นการเชื่อมโยงกัน
ค่ะ
traffic อ่ะมันมาบรรจบเจอกันอะไรแบบนี้อาจจะเป็นความต้องการของเขา แล้วก็เป็นไม่รู้จะเป็นความโชคดีโชคร้ายของเราไม่รู้ทำให้มีโอกาสได้เจอเหตุการณ์ที่ว่านี้ไง โอ
ค่ะแต่ก็เพื่อนเพื่อนก็ยังพูดเลยบอกว่าโชคดีนะที่ว่าคนที่ว่ามานอนเขาไม่ว่าหนูเหมือนแบบอย่างพี่อีกคนนึงอะค่ะเขาบอกว่าเออดีโนที่ว่าเป็นเราสองคนถ้าเป็นคนอื่นสงสัยคงแบบเตลิดไปแล้ว
้ ครับ อืม ครับ โอ้ ครับ โอ้เอานะนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะน้องสองนะอย่างที่เล่ามานะตื่นเต้นน่ากลัวมากเพราะว่าฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาะเกาะหนึ่งก็แล้วกันนะฮะแต่ขออนุญาตไม่บอกว่าเป็นเกาะไหนยังไงนะแต่ว่านั่นคือทั้งหมดที่น้องเขาเจอมานะครับขอบคุณมากสอง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับขอบพระคุณครับได้ครับ
ค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวมีเรื่องน่ากลัวน่ากลัวแล้วเดี๋ยวหนูมาเล่าให้ฟังใหม่
ได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ
นะนี่คือเรื่องแรกของเรานะฮะใช้เวลาหน่อยแต่ว่าเป็นเรื่องที่ฟังแล้วก็ตื่นเต้นตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะจนจบเรื่องเลยว่าฟังเรื่องที่น้องเล่าไว้คือต้องออกกลางดึกเลยเนี่ยนะครับเอาละ